สวัสดีครับ สวัสดีเป็นบ่ <laughs> กราบสวัสดีเป็นบ่ครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ อ่าเห็น อ่าคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับผม บอกว่าถ่ายลูกชายให้เบิ่งแหน่นะครับ รีวิวลูกชายให้เบิ่งแหน่อันนี้ครับ อยากให้อุ้มนะครับผม คลิปนี้ผมก็ อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับ ผมซึ่งผมถ่ายคลิปมาหลายแล้วอยู่ในกล่องนะครับผม ยังบ่ทันได้มีเวลาลงเวลาตัดต่อนะครับ ผมก็มาตั้งแต่ไปไถนานะครับ ไถนาแล้วก็ พอเราไปเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนผมไปไถยามมื้อคืนนี่แหละ คุณพ่อเพิ่นไปเปลี่ยนแล้วก็ผมก็เลยเข้าบ้านมานะครับ เข้าบ้านมานี่ก็ มาเอาแนวกินมาอาบน้ำออกไปไถต่อนะครับผมหน้าประมาณยี่สิบไร่สามสิบไร่แหละมีแต่ไร่น้อยๆครับหนหวยคือหยังนี่ ครับผม พอดีมาฮอดก็ ให้แม่เพิ่นไปเฮ็ดแนวกินครับ ก็เลยเบิ่งลูกถ่ายไว้ในห้องนะครับผม คลิปนี้ก็มาถ่ายลูกชายเบิ่งครับ น้องบอสนะครับ ซึ่ง อ่า <laughs> ตอนนี้ก็อายุ อ่า ยังบ่ทันได้ถึงขวบครับ <laughs> อ้าว อุ้มครับ อุ้ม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 อยู่พออุ้มอยู่ครับ ตอนนี้ก็เจ็ดเดือน เจ็ดเดือน จักมื้อล่ะ เกิดวันที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้เจ็ดเดือนประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้ว อุ้มอยู่ครับ อุ้มอยู่ อุ้มอยู่เอ้ยนั่นนะ <laughs> นะครับผม เบิ่งกำลังนั่งเป็นครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้คลานนะครับผม นะครับผม นี่ครับ เออ ผมว่าจะมากินข้าวอาบน้ำนะครับผม แล้วก็ออกไปไถนาเปลี่ยนพ่อนะครับ สอดแจ้งครับมื้อนี้ ครับผมคลิปนี้ก็ อ่าเอาลูกถ่านะครับแล้วก็ถ่าเอาแนวกินนะครับผม แล้วก็ ออกไปไถนาต่อนะครับ อาบน้ำ ครับผม เบิ่งลูกชายครับ โอ้ย อันนี้ก็หัวก็นั่งครับ ยังคลานบ่ทันได้เป็นนะครับผม ตอนนี้ก็กินนม ดูดนมกล่องครับเดี๋ยวนี้สุดยอด อ่า เก่งครับ ดูดนมกล่องเลย ดูดหลอด จูบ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 นะครับผมบ่มีว่า ไอ้ส่งนมผงนะครับ ก็คือดูดหลอดเป็นตั้งแต่สี่เดือนนะ ซึ่งตอนนี้ก็สบายไปอีกครับ เพราะว่าซื้อแบบนมเป็นกล่องมานะครับ ซื้อแบบนมเป็นกล่องมาแล้วก็ เอาให้ ลูกดูดเลยนะครับ ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเอ้ยจะกินยังไงเอ้ยมันบ่เป็นแนวกินมักละ <laughs> อ่ะไปนั่งไปนั่งไปนั่ง ไปอยู่จั่งซี้แล้วผมเอายิ้มยิ้มยิ้มเป็นบ่ <laughs> นั่นน่ะ จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ แอนน่ะ แต่นี่แขวกำลังเกิดครับ ประมาณสี่เหลี่ยมแล้วนะครับผมสี่เหลี่ยม กำลัง อ่าก็ออกนมแม่แล้วนะครับ กินนมกล่องนะครับผมมีแขวแล้วนะครับผม <coughs> อาหารบางมื้อก็ปั่นผลไม้ให้กินนะครับผม ปั่นกล้วย ปั่นบักม่วง ปั่นบักหุ่งให้กินนะครับผม อาหารของเหลวนะครับ ครับเบิ่ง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 ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ว่าคนละสีเลยครับเนี่ย เพราะลูกคนละสีเลยนะครับ น้องบอสนี่ครับ อาการแบบนี้เขาเอิ้นว่าอยากอุ้มครับอยากอุ้มอยากอุ้ม <laughs> เอานอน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 บ่ นี่ครับ นี่ครับ จักหน่อยคลานเป็นแฮ่งอียากกว่านี้ครับพี่น้องสามจอมนะครับนี่น้องบอสสามจอมนะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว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 พ่อเอาไอ้เจ้า นี่เอาขันมาได้เอาบัดนี้เอา เอาขันมาได้ แล้วขี้ดื้อแห้งครับสามจอม นะครับผม เพื่อนนะจักว่าอิหยังบ่นะครับ เพื่อนนะบอสครับ น้องบอส นี่ครับ สำนีกำลังเป็นแต่หยอกดีครับ <laughs> ขับรถบ่ครับ ยายขึ้นไปขับรถไถซอยปู่เด้อ ได้ยินบ่ครับ ไปขับรถไถซอยปู่ นี่ครับ ความหวัง รุ่นต่อไปนะเอาเอาเอาอยากนั่งครับอยากนั่งอยากครับอยาก นะครับผม ครับ เพื่อนนะ นี่ได้สิไปอย่างเดียวครับ น้องบอส น้องบอส นะครับผม นี่ก็เขามาอาบน้ำครับเดี๋ยวแล้วแล้วก็สิออกไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายผมว่าสิลงคลิปก็ ยังบ่ทันได้มีเวลาลงดอกนะครับผม มาฮอดก็แก้เสื้อผ้าออกเพราะว่ามันคันคายนะครับผมมันไงมันขี้ฝุ่นนะครับ ก็ อ่ามื้อหน้าพู้นแหล้วครับผมคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆก็พอนะครับ ถ่ายลูกชายให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับผม ผู้ใดกำลังมีลูกอยู่ก็สิทำนองนี้แหละครับลูกน้อยๆนะครับผม กำลังกำกำลังยากๆนะครับ อนาคต อ่า ระดับเสี่ยนะครับผม ความหวังรุ่นต่อไปครับ ขับรถไถ อ่าคนละคันนะครับเนาะ <laughs> เป็นผู้บ่าวรถไถ นี่ครับซึ่งคำว่าผู้บ่าวรถไถเนี่ย มันบ่แม่นผมเดะ ผมสิตั้งให้ลูกชายผมเดะ ผมตั้งให้ลูกผมนะ รุ่นต่อไปนะครับ เนี่ยนี่คือผู้บ่าวรถไถตัวจริงนะครับ น้องบอสนะครับบอส เศรษฐพงศ์ครับ ชื่อแท้ นะครับผม เอาช่วงนี้ก็กำลังวางหมากวางลุกวางแผนไว้ท่าลูกชายนะครับเฮ็ดหลายๆอย่างนะครับผม อนาคตผมก็มีแผนมีโครงการผมอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้เว้าดอกนะครับ เดี๋ยวให้มันสำเร็จก่อนนะครับ ครับผม อ่ะโอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับพามาเบิ่งลูกชายนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปนี้น้องบอสก็สิขอตัวลาไปก่อนครับผม อ่านะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องนะ
I'm walking alone, the streets are empty.